สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยเราก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับสำหรับในสูตร3ตัวเนาะนั่นแหละนะก็มีสูตรนี้นะฮะที่ตัดเข้า2งวดติดแล้วนะครับตัดเข้าล่างเนาะนะเริ่มมาตัดเข้าล่างแล้วสูตรนี้นะครับเป็นสูตร3ตัวนะครับสูตรไหนที่ไม่เข้าก็ไม่ใช้แล้วนะครับโดยเฉพาะในสูตร284นะครับสูตร284นี่ไม่เข้าแล้วนะครับแต่มันก็ มักจะไปเอาหลักร้อยเนาะงวดก่อนมาออกเลขเด่นนะครับเนาะล่าสุดก็9กับ8นะมี9มี8 5กับ6เนี่ย มันชอบออกย้อนหลังนะครับก็เก็บไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวมาใช้กันต่อนะฮะ ก็จะมีใน3สูตรนะครับเนาะ1 9 2 4 7 3แล้วก็สูตร252นะที่ลงงวดแรกที่ตัดเข้า15นะครับมาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับทั้งในสูตรเอาสูตรที่มันเข้าก่อนเนาะในสูตรนี้ ก็ไม่แน่นะอาจจะเข้าอีกก็ได้นะครับผลในงวดที่แล้วนะฮะออกไปที่ใน69นะครับแล้วก็58นะ6958นะครับก็ตัดเข้าล่างอีกแล้วนะครับในที่ใน96นี่ก็แสดงว่าหลัก10มาเนาะหลัก10มาในที่ใน5นะครับสำหรับในสูตรนี้ หลักร้อยหลักสิบมาเนาะ หลักร้อยหลักสิบมานะเกือบ3ตัวแล้วนะครับมาดูในสูตรนี้แล้วกันนะครับในล่าสุดอาจจะได้เลขเด่นหรือท่านไหนเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอในชุดสรุปแล้วกันนี่สรุปในงวดที่แล้วเนี่ย อันนี้85นะสำหรับ FC ตัวยงนะฟัน8ชุดนะจะได้ฟัน0นะรูดวิ่งฟันไม่เข้าแล้วเนาะ งวดก่อนก็ตัวเจาะตัวฟันไม่เข้าตัวเจาะก็เข้า15นะ นี่แหละนะมีเด่น9ด้วยไม่ได้จับไปให้96นะไม่งั้นก็อาจจะเข้าบนล่างนะครับก็ในชุดสรุปนะก็รอติดตามแล้วกันนะถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนเนาะ อันนี้เป็นสถิตินะครับ69 58นะฮะก็นะครับตัดเข้าในที่ใน96นะตัดเข้าในล่างอีกแล้วนะแต่ก็หลักร้อยหลักสิบนะก็ยังมาเนาะ นี่เสียดายในหลักหน่วยที่ไม่มานะครับเนาะมาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะสำหรับในสูตรนี้ ก็คำนวณไว้แล้วนะครับเนาะ สูตร473ในที่ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่ก็จะได้นะครับในที่ใน6กับ7หลัก10 2กับ3นะฮะหลักหน่วยก็จะได้ในที่ใน5แล้วก็6นะครับสลับในสูตรแรกนะฮะสูตร473นะก็ขอให้โชคดีนะฮะขอให้ถูกเฮงเฮงปังปังแล้วกันนะครับเนาะก็ถ้าจับ3ตัวนะครับ จับ3ตัวก็จะได้นะครับในที่ใน6 6 2 5 6 2 6 6 3 5นะครับแล้วก็6 3 6นะแล้วก็จะเป็นในที่7 7 2 5 7 2 6 7 3 5เนาะแล้วก็7 3 6นะครับ อย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะ6 2 6 3 6 5นะครับก็ นี่ตัดตรงข้างหลังตรงนี้ก็ได้เนาะ เป็น6 2 6 6หรือ6 3นะครับ7 2 7 3หรือ7 6ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นในที่ในสูตร192นะครับสูตรนี้ก็ในงวดที่แล้วนะครับ ไม่เข้าก็ยังมาเลขเด่นอยู่เนาะนะฮะ ก็มันหลุดไป 2-3 งวดแล้วเนาะเดี๋ยวรอสักอีกสัก2งวดเนาะถ้าไม่เข้าก็ไม่ใช้แล้วนะครับเนาะสูตรไหนมันไม่เข้าก็หาสูตรใหม่มานะครับเนาะ โอเคนะฮะในสูตร192สูตรนี้นะครับสถิติ6 9 5 8เนาะ9 5 8นะเลขออกเลขสวยนะ58ในเลขรถอีกแล้วนะงวดก่อนก็44รอบนี้ก็58เนาะ เลขรถที่ ถนนสุดนะครับที่กรุงเทพเนาะ นะเหลือตัวไหนยังไม่ออกก็เหลือ48นะครับเนาะ ก็ไม่มาสักหลักนะก็ยังมาเลขเด่นอยู่ มาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นนะครับในที่192หลักร้อยนะครับก็จะเป็นในที่ใน1กับ2นะในหลัก10ก็จะได้ในที่ใน1กับ2นะครับแล้วก็หลักหน่วยก็จะได้ใน3กับ4นะฮะ หลักร้อยหลัก10เหมือนกันอีกแล้วนะ ก็ถ้าจับ3ตัวนะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็จะได้นะครับในที่ใน1 1 2 3 1 2 4 1 3 3แล้วก็1 3 4นะครับ2 2 3นะครับ2 2 4แล้วก็2 3 3นะฮะแล้วก็2 3 4นะอย่าลืมนำไปตัดด้วยนะฮะสำหรับในสูตรนี้ ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะฮะสูตรนี้ก็นะครับมักจะไปเอาในงวดก่อนมาออกอยู่นะนี่69เนี่ยมาออกในงวดนี้ มี5 หลัก 10 เนาะ หลัก 10 ครั้งก่อนนะก็เน้น 0 กับ 1 นะเน้น 1 แล้วกันนะ นะครับก็อย่าลืมนำไปตัด 2 ตัวด้วยนะครับ ก็ตัดส่วนมากมันจะมาเข้าล่างนะครับหนึ่งก่อนหน้านี้ก็ส่วนมากจะตัดเข้าล่าง สูตร192นะฮะก็ขอให้ถูก โชคดีแล้วกันนะในสูตรนี้ก็เอาสัก2งวดเนาะถ้าไม่เข้าก็เดี๋ยวปรับสูตรใหม่นะฮะ แล้วก็ในสูตรสุดท้ายนะครับสูตรนี้นี่ลงงวดแรกเข้านะครับลงงวดที่2ว่าแล้วนะครับเนาะไม่เข้านะฮะก็ออกไปที่ใน69 5มา3งวดเลยเนาะก็ไม่มานะครับตัวเด่นไม่เข้าสักตัวเลยนะฮะ1กับ2 1กับ2 2แล้วก็3นะครับมาดูสูตรนี้แล้วกันนะฮะในล่าสุด เราจะเอาผลในงวดที่แล้วมานะครับก็จะได้ที่1 9 6 9 5 8 1 9 6 9 5 8นะหรือใครอยากได้ในสูตรไหนนี่ก็คอมเมนต์เนี่ยขอกันเข้ามาได้นะครับแล้วข้างล่างใต้คลิปกันได้เลยนะหรือถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามนะครับเนาะนะ หรือเข้ามาเป็น FC ตัวยงนะข้อความสีฟ้าข้างล่างนะหาในหลักร้อยนะครับเนาะ9 5 9 9 9 5 เป็น 45 6 5 9 9 81 9 8 เป็น 72จับบวกกันก็จะได้ที่ใน8เพิ่มแต้มไป หลักร้อยนะฮะส่วนในที่ในหลัก 10หลัก 10 ก็จะนำในหลักแสนคูณ3กับ5หลักพัน นะครับหลักร้อยดึงลงมาแล้วก็คูณด้วย9คูณ5แล้วก็คูณ6 5 5 5 5 6 5 9ดึงลงมา9 9เป็น81นะฮะ55เป็น25นะครับก็จะเป็นที่86 86นะครับเป็น48 5บวก5เป็น10นะ9บวกกันกับ1ก็จะเป็น0 5บวกกันกับ8นี่ก็จะเป็น3นะเพิ่มแต้มไปก็จะได้4นะครับส่วนในที่ในหลัก10หลัก10เนี่ยหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยก็จะนำในหลักหมื่นนะฮะคูณ4 5 8 9นะครับแล้วก็หลักพันคูณ8หลัก10คูณ5นะครับหลักหน่วยดึงลงมาแล้วก็คูณด้วยเลขคงที่5ด้วย นะครับ94นะฮะ94เป็น36 95เป็น45 98เป็น72 99 81 68เป็น48 55เป็น25 85 40จะบวกกันทั้งหมดนะฮะ6บวกกันกับ2เป็น8นะ5บวก5ตัดไปเป็น9 9บวก8เป็น7 7บวก8เป็น5เพิ่มแต้ม อ่ะล่าสุดสำหรับในสูตรนี้8 9 3 4 5 6 8 9 3 4 5 6นะฮะจับ3ตัวนะครับสำหรับในสูตรนี้ ในล่าสุดเนาะก็จะได้นะครับในที่ใน8 8 3 5 8 3 6นะฮะ8 4 5 8 4 6 9 3 5 9 3 6 9 4 5นะครับแล้วก็9 4 6นะครับก็อย่าลืมนำไปตัด2ตัวด้วยนะเพราะว่าลงงวดแรกนี่ตัดเข้านะฮะ ตัดตัวไหนก็8 3 8 5 8 4เนี่ย8 4น่าสนใจนะครับเนาะหรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยคัดน้อยๆเน้นๆนะครับนี่นะสำหรับ FC ตัวยง8ชุดนะนี่ 8 5 5 8นะครับนี่ชุดเต็มๆก็จะเยอะนะใครอยากได้น้อยๆชุดแบบนี้ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเนี่ยเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ